ไม่มีอะไร perfect ไม่มีอะไร perfect นะครับ ต้องยอมรับสภาพไป ถามว่าตัวผมบวกแค่6เอง เมื่อกี้ล่าบอสก็พอได้แล้ว เนี่ย จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีล่าคิงดาโมนะ20วิ30วิก็ติดอยู่ เนี่ยได้อันดับ5ได้ MVP ด้วยฟุก เงาเท่าไหร่ เงา3นะ อาวุธเงาผมให้3ทำไมถึงให้3ทำไมผมไม่อัพเงาทีพี่พอเหรอ3ไม่พอนะครับบอกเลยว่าไม่พอแต่ทำไมถึง3แพง ทำไม่ไหว ทำตอนนี้ไม่ไหวนะครับนี่คือเหตุผลมา น่าจะอุ้ยมันตีผมว่ะคิเมล่าตีผมคิเมล่าตีผม คิเมล่าหน่อยเว้ยเฮ้ย กากอยกากอย มีคนตีละ ตายแล้วแหละ หมึกก็ตายแล้วแหละดูทรง เอ้ยทันเถอะไม่ทันวะ เดี๋ยวให้เราเอาพระตายอีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวละนอนรอพระปิตาเข้า พระปิตาจะเข้าไหมนะ เฮ้ย ได้ของชิ้นแรกในเกม ไม่ได้พระปิตาว่ะ แต่ได้ของ 7% ว่ะ แพงไหมเนี่ยชิลออร์นาเมนต์ มายาครับโอเคฮะไปฮะ เอ้ยครั้งแรก คาสตรีม Time to มอง PVP ตรงนี้เนี่ยไม่ซ่อมหรอก เปลือง เฮ้ยโดนตบตายโดนไฟเผาวะ โอ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ช็อก อย่าให้ผมมาล่าบอส โอ้โหเอสกาดี เหลือจะเชื่อ โอ้โหสายลับสนับหลอนชื่อนี้มีแต่ให้ ที่6% ครับ เป็นไง drop เอสกา ล่ากัน2คนฮะล่าด้วยลำแข้งตัวเองนะ ด้วยของแค่นี้บวก6ทั้งตัวชุด80เนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมทำไกด์ให้นะครับไม่ต้องห่วงด้วยงบประมาณ เท่านี้เท่านั้นไม่เยอะเฮ้ยจะทำล่าบอสไหวไหมตัวผมอาจจะเติมแต่ถ้าไม่นับสไนตัวนี้เอาจริงๆนะ ถ้าไม่นับของทองไม่ต้องทองก็ได้นะอันนี้ประดับตุ้มหูกบด้วยไม่ใช่ขากบอีกนะ ล่าได้นะครับมองล่าได้แต่ต้องมีพระไปด้วยขอบคุณพระด้วย <laughs> พระ ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกท่านนะ <laughs> เหม็นรัวๆ thank you GZ <laughs> ตอนนี้ตกปลาได้การ์ดตอนนี้นอนตายได้การ์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนตายได้การ์ดอีกแล้วเหรอ <laughs> รอบที่แล้วก็นอนตายได้ของคิเมล่าด้วยว่ะ